นี่คือน้องส้มครับ น้องส้มเป็นคนชอบดูแลตัวเอง ดื่มน้ำกินอาหารเสริมก่อนนอนทุกวัน และแล้วผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือ นั่นไง โอ๊ย อะไรเนี่ย ไหวไหม <sighs> น่าสงสารน้องส้มเขานะครับ
เอ้า ตื่น
ดูสิดูปลุกใหญ่เลย
ตื่น ตื่น
ไม่ตื่นเลย
ทำไมไม่ทำงานอ่ะ
ปลุกยังไงก็ไม่ตื่นหรอกครับ ก็เพราะทานแล้วไม่ยอมทำงาน ทิ้งลงถังซะเลย ลองดูนี่ดีกว่า ผลิตภัณฑ์ส้มเรืองแสงจาก VVC แล้วมาดูกันว่าเป็นยังไง ฟินเลยทีเนี้ย มีคนคอยดูแลทั้งคืน VVC เพื่อนคู่ใจพร้อมดูแลคุณ